วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงรับพระประมุขประธานาธิบดีและพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายกรัฐมนตรีผู้นำเขตเศรษฐกิจสมาชิกหรือผู้แทนและแขกพิเศษพร้อมด้วยคู่สมรสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินและเดินทางมาเยือนประเทศไทย เพื่อเข้าร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ ยี่สิบเก้า ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กรุงเทพมหานคร เอเปคหรือความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเป็นกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจเพื่อส่งเสริมการอำนวยความสะดวกด้านการค้าและการลงทุนการรวมตัวทางเศรษฐกิจรวมทั้งความร่วมมือด้านวิชาการและการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างสมาชิกภายในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มีสมาชิกผู้ร่วมก่อตั้งจำนวน สิบสอง เขตเศรษฐกิจซึ่งไทยเป็นหนึ่งในเขตเศรษฐกิจผู้ร่วมก่อตั้งด้วย ต่อมามีสมาชิกเพิ่มขึ้นอีก เก้า เขตเศรษฐกิจปัจจุบันเอเปกมีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจมีประชากรรวมกว่า สองพันเก้าร้อย ล้านคนหรือประมาณ หนึ่งในสาม ของประชากรโลก มีผลิตภัณฑ์มวลรวมหรือ จี ดี พี รวมกันกว่า ห้าสิบสาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านล้านบาทเกินครึ่งของ จี ดี พี โลกและมีมูลค่าการค้ารวมกันเกือบครึ่งหนึ่งของมูลค่าการค้าโลก ทั้งนี้เพื่อขับเคลื่อนการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ครอบคลุมและยั่งยืนเอเปกยังดำเนินความร่วมมือด้านวิชาการในสาขาต่างๆเช่นการเกษตรการส่งเสริมบทบาทสตรีในเศรษฐกิจการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติการส่งเสริมผู้ประกอบการรายย่อยและการพัฒนาด้านสาธารณสุขเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้รับประโยชน์อย่างครอบคลุม สำหรับการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งนี้เป็นการประชุมแบบพบหน้ากันเป็นครั้งแรกในรอบ สี่ ปีเพื่อร่วมขับเคลื่อนการประชุมเอเปก สองพันยี่สิบสอง ภายใต้หัวข้อหลัก Open Connect Balance หรือเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุล เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์สูงสุดต่อคนไทยและภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก โดยประเด็นที่ขับเคลื่อนแบ่งเป็นการเปิดกว้างสู่ทุกโอกาสด้านการค้าและการลงทุนการส่งเสริมการรวมตัวกันทางเศรษฐกิจในภูมิภาคผ่านมุมมองใหม่ที่ได้เรียนรู้จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพื่อสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้แก่ทุกภาคส่วนในสังคมส่งเสริมความเชื่อมโยงในทุกมิติเพื่อฟื้นฟูการเดินทางระหว่างกันที่สะดวกและปลอดภัยรวมทั้งเพิ่มความเชื่อมโยงทางด้านดิจิทัล และส่งเสริมการเจริญเติบโตที่เน้นสร้างสมดุลในทุกด้านมากกว่าสร้างกำไรผ่านการดำเนินธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบโดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมการสร้างความมั่นคงทางอาหารและการเกษตรเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน ทั้งนี้ไทยได้นำโมเดลเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียว Bio Circular Green Economy Model หรือ บี ซี จี มาเป็นแนวคิดหลักเพื่อขับเคลื่อนประเด็นที่จะผลักดันการเป็นเจ้าภาพเอเปก โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ ยี่สิบเก้า จะนำที่ประชุมหารือแนวทางการฟื้นฟูเศรษฐกิจภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในยุคหลังโควิด สิบเก้า ให้ครอบคลุมและยั่งยืนท่ามกลางบริบทโลกที่ท้าทาย และผลักดันให้ผู้นำร่วมกันรับรองเป้าหมายกรุงเทพว่าด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี เพื่อให้เอเปกมีทิศทางการทำงานที่ชัดเจน เพื่อสร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่สมดุล และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในระยะยาว โดยในครั้งนี้ได้เชิญกรรมการจัดการกองทุนการเงินระหว่างประเทศเข้าร่วมการประชุมเพื่อนำเสนอภาพรวมเศรษฐกิจโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วย การประชุมเอเปคครั้งนี้เป็นโอกาสสำคัญที่ไทยจะส่งเสริมนโยบายและทิศทางการพัฒนาที่จะเป็นประโยชน์ทั้งต่อไทยและภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในหลายมิติ โดยไทยจะได้ประโยชน์จากการฟื้นฟูเศรษฐกิจในยุคหลังโควิด สิบเก้า ให้เติบโตอย่างยั่งยืน ยกระดับมาตรฐานทางเศรษฐกิจให้เป็นสากล เสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันให้กับภาครัฐและภาคเอกชน ผ่านการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์จากเขตเศรษฐกิจอื่นๆ รวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยี นอกจากนี้ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ โดยเฉพาะภาคการเดินทางและท่องเที่ยว เป็นการฟื้นฟูการเดินทางและทำธุรกิจแบบพบหน้า และยังเป็นโอกาสให้ไทยได้แสดงความพร้อมว่าไทยสามารถปรับตัวและอยู่ร่วมกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ โดยสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปพร้อมกันได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ผลลัพธ์ สาม ข้อหลักที่ไทยจะผลักดันให้สำเร็จในการเป็นเจ้าภาพจากการประชุมในครั้งนี้ได้แก่ การผลักดันให้เอเปกนำเรื่องเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิกกลับมาหารือใหม่ในบริบทยุคหลังโควิด สิบเก้า เพื่อทบทวนและวางแนวทางการจัดทำเขตการค้าเสรีนี้ในอนาคตที่จะช่วยให้เอเปกรับมือกับความท้าทายและใช้โอกาสจากบริบทโลกแบบใหม่โดยคำนึงถึงประเด็นทางด้านเศรษฐกิจดิจิทัล การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การสร้างโอกาสให้วิสาหกิจรายย่อย สตรีผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ให้เข้าสู่ห่วงโซ่อุปทานโลก การรับมือกับโรคระบาด รวมทั้งประเด็นด้านสังคมอื่น เช่น แรงงาน การค้า กับความโปร่งใส และรัฐวิสาหกิจควบคู่ไปด้วย โดยในปีนี้ไทยได้ผลักดันให้เอเปกจัดทำแผนงานเพื่อหารือเรื่องเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิกอย่างต่อเนื่องต่อไป ส่งเสริมการเดินทางที่สะดวกและปลอดภัย ผ่านการจัดตั้งกลไกของคณะทำงานเฉพาะกิจที่ไทยตั้งขึ้นเป็นพิเศษ ในปีนี้เพื่อหารือแนวทางที่ส่งเสริมการเดินทางที่สะดวกและปลอดภัยอาทิ การอำนวยความสะดวกอาชีพสำคัญ เช่นลูกเรือ การแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านการเดินทาง และใบรับรองการฉีดวัคซีนเพื่ออำนวยความสะดวกการเดินทางข้ามพรมแดน และการขยายคุณสมบัติของบัตรเดินทางสำหรับนักธุรกิจเอเปกให้ครอบคลุมผู้เดินทางกว้างขึ้น การส่งเสริมการเจริญเติบโตที่ยั่งยืนและครอบคลุมในเอเปกด้วยการจัดทำเป้าหมายกรุงเทพว่าด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี ซึ่งเป็นเอกสารผลลัพธ์ระดับผู้นำเพื่อเร่งการพัฒนาตามแผนงานของเอเปกไปสู่การเติบโตอย่างเข้มแข็ง ยืดหยุ่น ยั่งยืน ครอบคลุมและสมดุล ในยุคหลังโควิด สิบเก้า ตามโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ที่ไทยผลักดัน ทั้งนี้แนวคิด บี ซี จี คือการพัฒนาเศรษฐกิจแบบองค์รวม และใช้ประโยชน์จากเศรษฐกิจทั้ง สาม มิติไปพร้อมกัน คำนึงถึงการนำวัสดุต่างๆกลับมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด ใช้ประโยชน์จากนวัตกรรมเพื่อเพิ่มมูลค่า และแก้ปัญหาและเน้นการขับเคลื่อนเรื่องการดำเนินธุรกิจ และการดำเนินชีวิตอย่างมีความรับผิดชอบไปพร้อมกันทั้งสังคม นอกจากนี้ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาไทยยังเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมรัฐมนตรีเอเปกในอีก แปด สาขาความร่วมมือ ครอบคลุมประเด็นที่สำคัญดังต่อไปนี้ ความร่วมมือด้านการค้าการลงทุน โดยเน้นผลักดันด้านส่งเสริมศักยภาพของผู้ประกอบการวิสาหกิจรายย่อยตามแนวคิดเศรษฐกิจ บี ซี จี เพื่อขยายโอกาสทางธุรกิจผ่านการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีและนวัตกรรม ในการเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ และการส่งเสริมการหารือเชิงนโยบายการค้าระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชน เพื่อแลกเปลี่ยนแนวคิดและข้อเสนอแนะในการขับเคลื่อนการจัดทำ เอฟ แท็บ หลังยุคโควิด สิบเก้า ความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวไทยได้นำเสนอเรื่องการฟื้นฟูการท่องเที่ยวในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกให้ฟื้นสร้างอย่างยั่งยืน หลังจากที่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั่วโลกทั้งระบบได้รับผลกระทบรุนแรงจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ความร่วมมือด้านป่าไม้โดยผลักดันการใช้นวัตกรรมเพื่อบริหารจัดการทรัพยากรป่าไม้ กระจายรายได้สู่ชุมชนที่พึ่งพาทรัพยากรป่าไม้ ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างชุมชนเข้มแข็งที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืนตามหลักเศรษฐกิจ บี ซี จี ความร่วมมือด้านสาธารณสุข ไทยผลักดันการสร้างสมดุลระหว่างมาตรการด้านสุขภาพ และมาตรการทางเศรษฐกิจ เพื่อสร้างความสมดุลเมื่อเอเปกต้องประสบวิกฤต ด้านโรคระบาดอีกในอนาคต ส่งเสริมการลงทุนด้านความมั่นคงทางสุขภาพ และการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ทางการแพทย์ และสาธารณสุข เพื่อลดผลกระทบของภัยคุกคามทางสุขภาพต่อเศรษฐกิจ ความร่วมมือด้านการเกษตรไทยผลักดันแนวคิดเศรษฐกิจ บี ซี จี ควบคู่กับนโยบาย สาม เอส ได้แก่ Safety ความปลอดภัยของอาหาร Security ความมั่นคงของภาคการเกษตรและอาหาร และ Sustainability ความยั่งยืนของภาคการเกษตร เพื่อส่งเสริมความมั่นคงอาหารในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก นอกจากนี้ไทยในฐานะประธานหุ้นส่วนเชิงนโยบายความมั่นคงอาหารเอเปกจะมีบทบาทสำคัญในการจัดทำแผนปฏิบัติการของแผนงานความมั่นคงอาหารเอเปก มุ่งสู่ปีคริสต์ศักราช สองพันสามสิบ เพื่อให้เขตเศรษฐกิจสามารถใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานด้านความมั่นคงทางอาหารในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกร่วมกันต่อไป ความร่วมมือด้านกิจการสตรีให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างพลังทางเศรษฐกิจของสตรีในยุคหลังโควิด สิบเก้า และยุคดิจิทัล โดยนำแนวคิดเศรษฐกิจ บี ซี จี มาปรับใช้เพื่อสร้างการเจริญเติบโตที่สมดุล และครอบคลุมมุ่งเน้นการดำเนินงานด้านสตรีที่ยึดโยงกับแนวทางขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการลาเซเรนาเพื่อสตรีและการเจริญเติบโตที่ครอบคลุม ความร่วมมือด้านการส่งเสริม ไมโคร เอส เอ็ม อี ไทยส่งเสริมเรื่องการสนับสนุนให้ภาคธุรกิจรายย่อยใช้ประโยชน์ทางเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อปรับตัวในบริบทโลกเพื่อการฟื้นฟูอย่างครอบคลุมในยุคหลังโควิด สิบเก้า ตามแนวคิดเศรษฐกิจ บี ซี จี ความร่วมมือด้านการคลังส่งเสริมเรื่องการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อให้สอดรับกับการผลักดันแนวคิดเศรษฐกิจ บี ซี จี และภารกิจของรัฐบาลในการจัดหาแหล่งเงินทุนสำหรับทุกภาคส่วนให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างเหมาะสมและเพียงพอโดยเฉพาะการจัดหาแหล่งเงินทุนผ่านตลาดทุนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศ นอกจากนี้ยังส่งเสริมการเป็นสังคมดิจิทัลเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยนำเทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือสำคัญในการดำเนินนโยบายในหลายด้านโดยเฉพาะการดำเนินมาตรการต่างๆของภาครัฐ การเชื่อมโยงการชำระเงินในภาคการเงินการระดมทุนและการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของผู้ประกอบการในตลาดทุนเพื่อมุ่งสู่การเป็นสังคมเศรษฐกิจดิจิทัลร่วมกันในภูมิภาค การประชุมครั้งนี้มกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียและประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสได้เข้าร่วมการประชุมผู้นำเอเปกในฐานะแขกพิเศษเพื่อหารือร่วมกันถึงแนวทางการขับเคลื่อนการค้าและการลงทุน ที่ยั่งยืนระหว่างเอเปกกับคู่ค้านอกภูมิภาคและแนวทางการรับมือกับความท้าทายทางเศรษฐกิจเพื่อให้การหารือของผู้นำสะท้อนมุมมองที่หลากหลายและครอบคลุม และในโอกาสที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งจะมีเอกสารผลลัพธ์ที่สำคัญคือเป้าหมายกรุงเทพว่าด้วยเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียวหรือ บี ซี จี เพื่อสร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่สมดุลและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในระยะยาว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้นำเอเปกคู่สมรสและแขกพิเศษเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินมาทรงร่วมและเข้าร่วมการประชุมที่ประเทศไทยครั้งนี้
Yes, but I have energy now. Be sure you have a friend in France, and we will be here whenever you want. Thank you.
อาระเบีย
Thank you.
รัฐและสมาชิกคณะรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการรักษาดินแดน บินฟาวฮาน อัลซาอูด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
And you have gossip about.